ลิปนี้ครูจะให้ความลับนะคะ ในการทำสมาธิ เขาทำกันยังไงอะครู การทำสมาธิส่วนใหญ่ หนูรู้ว่า ให้ปรง โน การปรง คือการเข้าใจผิดมากๆ จริงๆแล้วนะ มันเป็นเทคนิคการปล่อยวางมากกว่านะคะ แต่คลิปนี้ครูจะให้เทคนิคเคล็ดลับ การทำสมาธิหรือการนั่งสมาธิ ตอนไหนเวลาไหนยังไงที่จะทำให้เราดึงดูดหรือเสกสร้างเนรมิตตามแบบที่เราปรารถนาที่ต้องการ หรือมนุษย์มหัศจรรย์เขาทำกัน ครูให้เลยละกัน ครูอยากจะบอกว่าให้นั่งสมาธิห้าถึงสิบนาทีก็พอค่ะ หนึ่ง ตอนตอนตอนตื่นนอนนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไร อย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุกจากเตียง อย่าเพิ่งไปไหน นั่งสมาธิก่อน ห้าถึงสิบนาทีนะคะ และ ก่อนที่เราจะนอนหลับลงไปอย่างผาสุก นั่งสมาธิก่อนค่ะ ห้าถึงสิบนาที และยิ่งไปกว่านั้น ครูอยากให้ใช้เทคนิคการทำสมาธิอย่างสั้น ในระหว่างวัน ถ้าใครทำไม่เป็นแอดไลน์มาหาครูได้นะคะครู